มีอะไรไม่เข้าใจไหมไบร์ท
ค่อยว่ากันนะฮะ ไม่เสียครับ
เป็นไงเมื่อวานเมื่อวานชอบไหมครับมินิคอนเสิร์ตครับชอบไหมครับ
สนุกนะไปดูยังเพลินเลยอ่ะ
เออแต่แต่ครั้งนี้ถือว่าผมเปิดตาเปิดหูเปิดตาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นแบบว่าเออรุ่นน้องหลายคนได้แบบมาร้องเพลงอย่างโซ่นี่ก็เหนือความคาดหมายผมมาก โอ้โหแทบจะทิ่มหน้า ลีลาดีจริงๆมีปีนเก้าอี้ปีนอะไรโอ้โหเก่งเก่งมากเก่งมากหลายคนเลย แล้วก็มี ใครอีกนะ
ปอยปอ
อ่ะปอปอ
ปอไม่โคตรหาเลยปอ
ปอพี่เห็นมาได้สักพักแล้วแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่เป็นงี้นะปออะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนปอนี่ไม่เป็นงี้เมื่อก่อนปอนี่เรียบร้อยมาก แต่ตั้งแต่แบบว่า ออกเพลงไอ้โกรธไหลย้อยเนี่ย เนี่ยโอ้โหมาเลย อะไรนะ อ่ากดไหลย้อนไง ก็ดูแล้วมันย้อย <laughs> อะไรเงี้ยครับเก่งเก่งเก่งกันมากเลยครับหลายคนหลายคน นี่ไบร์ทเอ้ยพี่พี่พี่เคยไปอีเวนต์กับไบร์ทไหม ไบร์ทไบร์ทพี่เคยไปอีเวนต์กับไบร์ทไหมแบบไปร้องเพลงนี้ไม่เคยใช่ไหม
ฮะฮะ ไม่เคยพี่
เออใช่ไหม
พี่ตีเออเดี๋ยวนะเจอพี่ตีล่าสุดตอนไหนวะ
เออไบร์ทไบร์ทไบร์ทเจอพี่ครั้งแรกไบร์ททักพี่ว่าอะไรนะ
<laughs> อ๋อผมเจอพี่ตีครั้งแรกงานเตะบอลครับไอ้กรุงศรีอ่ะ
ครับ อ่า
แล้วผมก็เฮ้ยพี่ตีนี่ ก็เข้าไปทักพี่ตีพี่ตีครับผมเอาเพลงพี่ตีไปร้องแล้ว
อ่า เฮ้ยเพลงอะไรวะ
อ่ารสชาติความรักอะพี่
โอ้โห โอ้ยบ้ามันเพลงไอ้ต้อน ขอบใจนะไอ้น้อง อย่างน้อยก็ยังเรียกชื่อพี่ถูกวะ แต่เพลงผิด
พี่ตีนี่หน้าหายไปเลย
โอ้โหกำลังจะดีใจเฮ้ยรุ่นน้องมาทักว่ะเฮ้ย โอ้โหโดนเป็นหนึ่งดอกเต็มเต็ม
พี่ตีบอกเอ้ยนั่นมันเพลงพี่ต้นเขา
เออ
ว่างๆเอาเพลงพี่ไปร้องหน่อยก็ได้
เออใช่ ไปหัดฟังนะเพลงพี่ก็มีนะ
เออ
ดีๆอยู่ก็หลายเพลง แต่อาจจะไม่ค่อยดังกันนะ <laughs> เออ
<laughs> ไม่เป็นไรเราต้องพยายามไปเรื่อยๆฮะ
ไปหัดฟังไปหัดฟังมาเพลงดีๆเยอะ
ผมก็ฟังอยู่ไอ้ในคืนที่เธอหายไป
น่า
สิ่งหนึ่งที่ยึดใจเราอยู่
เออไม่ใช่แล้วอันนี้
โอ้โห
อันนี้อันนี้พอสแล้ว
เอาพอนะ
โอ้ยไบร์ท ใครบอกไบร์ทตามผมไม่ทันเนี่ย เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันวิ่งโทเวทางลัดมาเลยนะ แซงไปเลยพี่ก็กำลังฝึกเพลงน้องอยู่นะ
อ่าเพลงอะไรพี่
อย่าเพิ่งเซโน อะไรใช่ปะ
ใช่ นั่นแหละ
เออ นั่นแหละ แล้วไปถามนะตอนตอนยืนกับตอนนอนอ่ะอย่าลืมไปถาม
กลับมาใหม่อีกอะ
เอาฟังอยากจะฟังเพลงไหมครับวันนี้ผมเอากีตาร์มานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีพี่ตี นี่มี จากบัสสองครับผมจากแฟนคลับไบร์ทแล้วก็แฟนคลับพี่ตีนั่นแหละ
ทำไมครับ
รวมเงินมาให้พี่
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ
จริงนี่ไง บัสทูฟอร์น้องตี
เฮ้ย
อ่า
จริงเหรอครับ โอ้ย จริงเหรอ
เมื่อวานเขาพลาดไงเมื่อวานเขาพลาดก็เลยรวมมาให้วันนี้
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ยรู้งี้เมื่อวานเล่นสักตาละห้าร้อยดีกว่า เฮ้ยโอ้ยจริงๆไม่ต้องให้ก็ได้นะครับจริง
เอาไม่เอาเหรอพี่เอามามา
ๆเออ อ่ะโอเคโอ้ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
เออ
โอ้ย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  เออเฮ้ยเอ้ยคืนนี้เดี๋ยวรวมวงใหม่ไป ขอบคุณมากโอ้ยงี้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเพลงให้เดี๋ยวจัดเพลงให้
เออ
ไม่แต่จริงๆตั้งใจจัดอยู่แล้ว นะครับ
อ่าใช่ใช่พูดอยู่คุยกับพี่ตีอยู่เมื่อวาน ว่าแบบจะร้องเพลงอะไรอย่างนี้ในบัส ร้องเหรอพี่ เอาเพลงอะไรเดียว ไม่รู้จัก โทษไอ้ปอเลยตอนแรกอ่ะพวกผมอ่ะจะเอาเพลงอันนี้แล้วฮะไออยู่ต่อเลยได้ไหมอ่ะ บอกพี่ป้อมไปปุ๊บ อ๋อปอมันเอาไปแล้ว แต่มาวันนี้ไอ้ปอมันร้องรักแท้เหนือกาลเวลาเฉยเลย เปลี่ยนเองไงเปลี่ยนเอง <laughs> เออเปลี่ยนเองไม่พอเปลี่ยนคีย์ เปลี่ยนซะงงเลยปอ ปิ๊กครับไม่ใช่ปิ๊ก